ก่อนที่จะมาเป็นตัวละครสี่สหายเต่านินจาที่โด่งดังไปทั่วโลก พวกเขามีกำเนิดมาจากการคิดมุกตลกขำๆ ของศิลปินเควิน อีสแมนและปีเตอร์แลโดยตอนแรกคุณอีสแมนได้นึกขำๆครับ วาดภาพร่างเต่าที่กลายเป็นนินจา พร้อมกับหน้ากากผ้าผูกไว้ที่ตา และในมือนั้นถือกระบองนันชัก พร้อมกับเขียนคำว่า Ninja Turtle พอคุณปีเตอร์แลเห็นก็ขำกากทั้งคู่เลยลองต่อยอดตัวละครนี้ โดยอีสแมนได้วาดเต่าเพิ่มมาอีก 3 ตัว รวมเป็น 4 แล้วแต่ละตัวก็จะใช้อาวุธที่ต่างกันออกไป ส่วนคุณแลก็เพิ่มรายละเอียดอย่างอื่นเข้าไปเพิ่ม พร้อมกับเติมคำเพิ่มชื่อเรียกเต่านินจา จาก Ninja Turtle เป็นคำว่า Teenage Mutant Ninja Turtle เพื่อเป็นการล้อเลียนชื่อ comic ในช่วงนั้นจากค่าย DC และ Marvel อย่าง Teen Titan ที่เป็นเรื่องราวของฮีโร่วัยรุ่นและ X-Men ที่เป็นเนื้อหาเกี่ยวข้องกับมนุษย์กลายพันธุ์ เมื่อไอเดียเป็นรูปเป็นร่าง พวกเขาก็เลยตัดสินใจกันว่าจะสร้างเนื้อหาและทำเป็น comic พวกเขาพยายามหาชื่อเรียกให้กับเต่านินจาทั้ง 4 ซึ่งตอนแรกคิดว่าควรจะตั้งชื่อแต่ละตัวด้วยภาษาญี่ปุ่น ก็เพราะว่าพวกเขาเป็นนินจานี่นะ แต่คิดไปคิดมาไม่เอาดีกว่า เพราะว่าคำเรียกนั้นน่าจะเรียกยาก จึงใช้ชื่อของศิลปินดังในยุคเรเนซองส์ เช่น ลีโอนาร์โด ดาวินชี ไมเคิลแองเจโล โบนาโรติ โดนาเทโล ราฟาเอล และก็แบ่งแยกพวกเขาด้วยอาวุธที่ใช้ ลีโอนาร์โดจะเป็นผู้นำที่ใช้ดาบคู่รองลงมาคือราฟาเอลที่ใช้มีดสามง่าม โดนาเทลโลจะใช้กระบองยาว และไมเคิลแองเจโลจะใช้กระบองนันชัก ที่มาที่ไปของเต่านินจามาจากการที่เต่าทั้ง 4 ครับ ได้อาบสารพิษกัมมันตภาพรังสี พร้อมกับหนูอีกหนึ่งตัวที่กลายมาเป็นอาจารย์ของพวกเขาที่ชื่อว่าสปรินเตอร์ สารเคมีได้ทำให้ทั้ง 5 มีวิวัฒนาการเติบโตอย่างรวดเร็ว พร้อมกับเพิ่มสติปัญญาเหมือนกับมนุษย์ โดยที่สปรินเตอร์นั้นได้ทำการสอนเต่าทั้ง 4 ในด้านแนวคิด ศิลปะการต่อสู้ จนพวกเขาได้ผนึกกำลังกลายเป็นนินจา และต้องไปต่อสู้กับเชรดเดอร์ ผู้นำกลุ่มก่อการร้ายนินจาที่มีชื่อว่า The Foot Clan วัตถุดิบทั้งหลายเหล่านี้นะครับ คุ้นๆกันไหม ก็คือผู้สร้างเต่านินจาทั้งสองนั้นได้ใช้พื้นฐานเนื้อเรื่องจากตัวละคร Daredevil ของทาง Marvel มาใช้ในการพัฒนาเต่านินจาครับทำให้เราเห็นถึงความคล้ายกันต้นกำเนิดของตัวละคร เพราะว่าใน Daredevil เด็กชายแมตต์เมอร์ด็อกได้เข้าไปช่วยชายแก่จากรถบรรทุกสารเคมี จนเขานั้นได้อาบสารพิษ และทำให้ตาบอด แต่สารนั้นก็ได้ทำให้แมตต์เมอร์ด็อกมีประสาทสัมผัสเหนือมนุษย์ ซึ่งเติบใหญ่เขาได้ใช้พลังนี้กลายเป็นแดร์เดวิลและก็ไปต่อสู้กับผู้ก่อการร้ายนินจา เมื่อทุกอย่างเป็นไปได้สวยทั้งคู่จึงสร้างบริษัทค่ายการ์ตูนเล็กๆที่ชื่อว่า Mirage Studios และรวบรวมเงินที่ได้ประมาณหนึ่งเพื่อไปสั่งผลิตการ์ตูน Teenage Mutant Ninja Turtles เล่มแรกออกมาประมาณ 3,000 ฉบับ และนำเงินที่เหลือไปซื้อโฆษณาในนิตยสารแนะนำ comic จำนวนเพียงแค่หนึ่งหน้าเท่านั้น แต่กลับกลายเป็นว่าโฆษณาตัวนั้นนะครับได้ผล เพราะเหล่าผู้จัดจำหน่าย comic สนใจไอเดียนี้ และช่วยกระจาย comic 3,000 เล่มจนขายหมดในเวลาไม่กี่สัปดาห์ พวกเขาจึงสั่งตีพิมพ์ใหม่เพิ่มอีก 6,000 ฉบับ และก็ขายหมดอีกครับ ในตอนแรกพวกเขาก็ไม่คาดคิดว่ามันจะได้รับผลตอบรับดีขนาดนี้ ความตั้งใจเดิมเพียงแค่ทำแค่เล่มเดียวจบ แต่ทั้งสองเริ่มรู้สึกแล้วว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างบอกให้พวกเขาทำเต่านินจาต่อ
Cowabunga, it looks like the Teenage Mutant Ninja Turtles, and look who's joined the party.
ในปัจจุบันเราจะเห็นว่าเต่านินจามีสไตล์การ์ตูนที่สนุกสนาน การยียวนกวนประสาทต่อคู่ต่อสู้ ที่เราดูผิวเผินแล้วพวกเขาน่าจะสร้างตัวละครนี้มาเพื่อเอาใจเด็กๆ แต่จริงๆแล้วช่วงแรกเริ่มของเต่านินจานั้น มันจะโหดกว่าที่เราเห็นในปัจจุบันอีกครับ ช่วงแรกเต่านินจานั้นใช้วิธีการจัดการศัตรูโหดถึงขั้นที่ว่าพวกเขานั้นใช้อาวุธหั่นร่างของพวกนินจาฟุตแคลนเป็นชิ้นๆ สิ่งที่ทำให้เต่านินจาต้องอ่อนโยนขึ้นเพราะการที่ในปี 1986 บริษัทของเล่น Playmate สนใจจะนำเอาตัวละครจากเต่านินจาไปทำเป็นสินค้าขายเด็กจริงๆครับ แต่มีข้อแม้ว่าทางผู้สร้างเต่านินจานั้นจะต้องสร้างแอนิเมชันออกฉายทางทีวี เพื่อพิสูจน์ว่าพลังของเต่านินจานั้นจะมีศักยภาพพอที่จะทำให้เด็กสนใจและมาซื้อของเล่นของพวกเขา พวกเขารับข้อเสนอพร้อมกับเริ่มพัฒนาแอนิเมชันและยอมให้ทีมงานแอนิเมชันนั้นปรับเนื้อหาที่ทำไว้ใน comics ต้นฉบับให้กลายเป็นสื่อสำหรับเด็กเล็กลง สิ่งที่ต้องโดนปรับก็คือเต่านินจาจะต้องกลายเป็นกลุ่มวัยรุ่นเต่าที่สนุกสนานและหมกมุ่นไปกับอาหารโปรดของพวกเขาก็คือพิซซ่า
A chocolate chip pizza! Chocolate chip pizza!
Don't you guys think about anything but pizza?
ส่วนตัวร้ายชเรดเดอร์นั้นกลายเป็นตัวร้ายที่งี่เง่าเหมือนกับการ์ตูนฉายวันอาทิตย์ และคำสบถของพวกเขาใน comics นั้นก็ถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นเสียงเชียร์แทน
Cowabunga! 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 Cowabunga!
การ์ตูนทำออกมาเสร็จสิ้น 5 ตอนและถูกนำไปฉายทางช่อง Syndication ในปี 1987
Teenage Mutant Ninja Turtles. Heroes in a half shell. Turtle power.
โดยพวกเขาฉายวนถึง 3 รอบ เพื่อให้ชัดเจนจริงๆว่านินจาเต่าจะเป็นที่ชื่นชอบของเด็กกลุ่มไหน ซึ่งกระแสดีกว่าที่คิดไว้ พวกเขาจึงไม่รอช้าครับ สั่งเพิ่มตอนเต่านินจา และย้ายไปฉายทางช่อง CBS และก็มีการฉายยาวนานถึง 7 ซีซั่นด้วยกัน ในด้านของเล่น Playmate ได้ออกสินค้ามากกว่า 400 ชิ้น ซึ่งนับตั้งแต่ปี 1988 ถึง 1997 รายได้จากยอดขายของเล่นนั้นสูงไปอยู่ที่ 1.1 พันล้านเหรียญสหรัฐเลยครับทำให้ช่วงนั้นเต่านินจากลายเป็นของเล่นขายดีที่สุดเป็นอันดับ 3 รองจาก G.I. Joe และ Star Wars กระแสเต่านินจาดีมากจนเกิดฐานแฟนคลับที่เรียกตัวเองว่า Turtle Mania
God, I love being a turtle!
ในช่วงที่เต่านินจากระแสดีสุดๆ ก็มีชายคนหนึ่งนะครับ คิดว่าเรื่องนี้ควรจะทำเป็นหนังคนแสดงนะ นั่นก็คือคุณแกรี่พรอปเพอร์ที่ชวนเพื่อนของเขาคุณคิมดอสัน ไปซื้อสิทธิ์สร้างหนังเต่านินจาจากผู้สร้างทั้งสอง และเสนอให้สตูดิโอต่างๆ หยิบไปพัฒนาต่อ แต่กลับเป็นว่าในช่วงปี 80 นั้น เป็นขาลงของหนังจากหนังสือการ์ตูน หรือว่าหนังจากของเล่น เพราะว่าการทำเงินไม่ค่อยดีนักของซูเปอร์แมนภาคที่ 4 และ He-Man Master of the Universe ทำให้ไม่มีใครกล้าแตะเต่านินจามาทำหนัง ถึงแม้การ์ตูนและของเล่นจะขายดิบขายดีก็ตาม กระทั่ง Golden Harvest บริษัทสร้างหนังจากฮ่องกง ที่สร้างหนังอย่าง Enter the Dragon ของบรูซลีสนใจนำมาสร้างครับ โดยแรกเริ่มพวกเขานำเอาวัตถุดิบจากต้นฉบับในช่วงต้นมาเป็นหัวใจหลัก และนำเอามาผสมผสานกับการ์ตูนแอนิเมชันเพื่อมาพัฒนาบทหนังได้คุณสตีฟบาลอน ผู้ที่ทำมิวสิกวิดีโอดังๆ มากมายมานั่งแท่นผู้กำกับ ภาพจำของหนังฉบับนี้ก็คือชุดยางเต่านินจา ซึ่งผลิตโดยจิมเจนสันครีเอเตอร์ช็อปโดยบนใบหน้าของชุดนั้นจะมีการควบคุมกลไกไฟฟ้า ที่ทำให้เรานั้นได้เห็นตากับปาก ที่ขยับเหมือนกับนักแสดงบังคับเองจริงๆ แต่จริงๆนั้นมีทีมงานคอยควบคุมอยู่ครับ และจะมีอีกชุดที่สร้างออกมาแบบคล่องตัว เพื่อให้ทีมงานสตันท์สามารถใส่ฉากแอคชั่นได้ดีหนังประสบความสำเร็จอย่างมาก เพราะจากทุนสร้างเพียง 13.5 ล้าน แต่ทำเงินไปถึง 200 ล้านเหรียญสหรัฐ พาเต่านินจาขึ้นสู่สุดสูงสุดของแฟรนไชส์ของเล่นก็ยิ่งขายดีขึ้นไปอีก แล้วอะไรที่ขายดีขึ้นด้วยรู้ไหมครับ ก็คือเต่าจริงๆเนี่ยแหละ คือมีเต่ากว่า 250,000 ตัว ถูกนำเข้าไปยังเกาะอังกฤษ เพื่อจำหน่ายให้กับเด็กๆ ที่อยากจะเลี้ยงเต่า หลังจากได้ชมภาพยนตร์เรื่องนี้
I like turtles.
แต่ไม่นานความฮิตนี้กลายเป็นปัญหา เพราะว่าพวกเด็กๆที่โตขึ้นก็ทิ้งขว้างเต่าครับ เอาไปปล่อยในแม่น้ำทำให้ระบบนิเวศของชนพื้นเมืองที่นั่นนั้นโดนทำลาย จนสหภาพยุโรปต้องทำการสั่งห้ามขายบางสายพันธุ์เต่าในปี 1997
No! That's totally unfair!
เรียกได้ว่าความฮิตของเต่านั้นก็มีทั้งผลดีและผลร้ายเหมือนกันนั่นเนี่ย หนังมีออกมาอีก 2 ภาคนะครับ ถึงจะทำเงินน้อยกว่าภาคแรกแต่กระแสของหนังทำให้ภาพลักษณ์ของ 4 เต่าชุดยางนั้นดี จนเรียกได้ว่าพวกเขากลายเป็นสัญลักษณ์ และแทรกตัวอยู่ในวัฒนธรรม pop culture อย่างรวดเร็ว แบบไม่ทันตั้งตัว เพราะคงด้วยการนำเสนอแก๊งสี่เต่าในแบบวัยรุ่น บุคลิกเหมือนกับกลุ่มเพื่อนชาวฮิปฮอปและเพลงในหนังที่ใช้ในแนวแบบแรปโอ s คูลและในภาคที่ 2 ก็มาตอกย้ำในด้านเพลงด้วยการใช้ศิลปินอย่างวานิลาไอซ์มาเป็นแขกรับเชิญ ในฉากเพลงนินจาแรป ซึ่งทำให้เกิดการดลใจว่าทำไมเราไม่ทำเต่านินจาเป็นวงร็อกซะล่ะทำให้ภาพยนตร์ถูกแตกออกมาเป็นละครเวทีคอนเสิร์ตที่มีชื่อว่า Coming Out of the Shell Tour ที่ได้รับการสปอนเซอร์โดย Pizza Hut และออกทัวร์ไปยัง 40 เมือง ออกอัลบั้มเพลงเป็นของตัวเองอีกต่างหาก ในขณะที่เต่านินจาขายดีนะครับ แต่คนที่ไม่ค่อยมีความสุขนัก คือผู้สร้างอย่างคุณเควิน อีสแมน ด้วยความฮิตของเต่านินจาอันมากมาย แต่ภายในใจของคุณเควิน อีสแมนหนึ่งในผู้สร้าง ก็รู้สึกว่ายิ่งนานวันเต่านินจาที่เขาสร้าง มันยิ่งห่างไกลจากความตั้งใจเดิมเข้าไปทุกที และนานวันเขายิ่งห่างเหินกับปีเตอร์แลผู้สร้างอีกคนจนความคิดสร้างสรรค์ทั้งคู่นั้นจูนกันไม่ติด ในบทสัมภาษณ์ช่วงหนึ่งเขายอมรับว่า การตัดสินใจบางอย่างในอดีต ก็เป็นสิ่งที่ฝืนใจพวกเขา เพราะมันทำให้สิ่งที่พวกเขาตั้งใจในตอนแรกนั้นเปลี่ยนไป โอเค มันได้สร้างชื่อเสียงให้กับเต่านินจาก็จริงนะครับ แต่ไปไปมามาภาพลักษณ์ของนินจา มันกลายเป็นกลุ่มแรปนินจาไปแล้ว พร้อมกับการที่การสร้างสรรค์ที่สนุกสนานในช่วงแรก ตอนนี้เขากลับหมกมุ่นกับการที่ต้องบริหารธุรกิจ จนความคิดสร้างสรรค์มันตันจริง ๆ ครับ และทำให้เขานั้นหมดไฟ จนในปี 2000 ทางคุณอีสแมนนั้นได้ขายสิทธิ์ตัวละครครึ่งหนึ่งของเขาให้กับทางคุณปีเตอร์แลแต่กว่าจะดำเนินการเสร็จสิ้นก็ใช้เวลาถึง 8 ปีด้วยกัน แต่เมื่อเสร็จสิ้นแล้วในปีต่อมา คุณปีเตอร์แลก็ได้ขายสิทธิ์ทั้งหมดของเต่านินจา ให้กับทาง Viacom บริษัทแม่ของช่องการ์ตูน Nickelodeon และ Paramount Pictures ทำให้พวกเขานั้นได้สิทธิ์เต่านินจาไปพัฒนาต่อ แต่ถึงแม้ผู้สร้างตัวละครนี้จะไม่ได้เป็นเจ้าของมันแล้ว ก็ยังคงกลับมาแวะเวียนทำงานสร้างเกี่ยวกับเต่านินจาเป็นระยะระยะ และล่าสุดอย่างใน comics ที่ชื่อว่า The Last Ronin ก็ได้รับคำชมมากมายจากแฟนเต่านินจาทั้งในอดีต และแฟนเต่านินจาในยุคปัจจุบัน เมื่ออยู่กับเจ้าของใหม่พวกเขาก็พยายามปั้นเต่านินจาเป็นแอนิเมชันลงช่อง Nickelodeon และสร้างหนังฉบับคนแสดงที่อำนวยการสร้างโดยไมเคิลเบย์ถึง 2 ภาค ที่นำเอากลิ่นอายจากภาพยนตร์ Transformer มาสู่หนังเต่านินจา